สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน ห้องเรียนคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้นะคะ kruwanpenขอนำเสนอเรื่องการหาครนโดยการแยกตัวประกอบไปเรียนกันเลยค่ะ ครนหรือชื่อเต็มๆก็คือตัวคูณร่วมน้อยนะคะ มีวิธีหาตัวคูณร่วมน้อยอยู่ สาม วิธีด้วยกันดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่งคือวิธีหาผลคูณร่วม วิธีที่สองก็คือวิธีแยกตัวประกอบ และวิธีที่สามก็คือวิธีหาร การหาครนโดยการแยกตัวประกอบสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ก็คือเรื่องของการแยกตัวประกอบยังจำได้นะคะ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนแสดงจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่น แยกตัวประกอบของ สิบแปด ออกมาได้ดังต่อไปนี้ก็คือตัวประกอบเฉพาะที่มาคูณกันได้ สิบแปด มีอะไรบ้าง เราจะเริ่มที่จำนวนเฉพาะก่อนนะคะ สองคูณอะไรได้ สิบแปด สองคูณเก้า แต่เก้าไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะ เราก็ทดเอาไว้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นแยกเก้าออกมา ก็คือ สาม คูณด้วย สาม ได้ เก้า จะได้ว่า สิบแปด เท่ากับ สองคูณสามคูณสาม นี่คือความรู้ที่ต้องเอาใช้ในการเรียนในครั้งนี้นะคะ การแยกตัวประกอบค่ะ วิธีหาครนโดยการแยกตัวประกอบเป็นอย่างไร มาดูตัวอย่างเลยค่ะ ตัวอย่างครนของหกและแปด ขั้นที่หนึ่ง แยกตัวประกอบของหกและแปด ออกมาได้ดังต่อไปนี้ หก เท่ากับสองคูณด้วยสาม และแปด เท่ากับสองคูณสองคูณสอง มาดูต่อไปนะคะ พิจารณา จำนวนที่ซ้ำกันระหว่างการแยกตัวประกอบของหกและแปด จำนวนแรกที่ซ้ำกันก็คือสอง ตอนนี้ครูระบายสีแดงไว้นะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง ต่อไปมีอะไรที่ซ้ำอีก ตอนนี้ระหว่างหกและแปดไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่สีให้เห็นชัดเจน เลขสามใส่สีฟ้านะคะ และเลขสองที่อยู่เป็นตัวประกอบของแปดใส่สีม่วง อีกตัวหนึ่งเป็นสีดำเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะนำมาคูณกัน จำนวนที่มาคูณกันก็คือสีละหนึ่งจำนวนนะคะ สีที่ซ้ำกันกี่ตัวก็แล้วแต่เอามาแค่จำนวนเดียวนะคะ ในที่นี้สองสีแดงเลือกมาหนึ่งจำนวน สามสีฟ้ามีแค่จำนวนเดียวก็ดึงมา สองสีม่วงมีจำนวนเดียวก็ดึงมาจำนวนเดียว และสองสีดำก็ดึงมาจำนวนเดียวนะคะ จะเห็นว่าครนของหกและแปดก็คือสองคูณสามคูณสองคูณสอง ซึ่งมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ชุดที่ซ้ำกันเราจะเอามาแค่จำนวนเดียว และที่ไม่ซ้ำกันจะต้องเอามาคูณกันทั้งหมด แตกต่างจากหรมนะคะ ชุดที่ไม่ซ้ำเราจะไม่นำมาคูณกันค่ะ ตัวอย่างวิธีหาครนโดยการแยกตัวประกอบของจำนวน สาม จำนวนนะคะ ครนของ สิบแปด สามสิบ และ สามสิบหก คืออะไร ขั้นที่หนึ่ง แยกตัวประกอบของ สิบแปด สามสิบ และ สามสิบหก ออกมาได้ดังต่อไปนี้ค่ะ จำนวนแรก สิบแปด เท่ากับ สอง คูณอะไรได้ สิบแปด นั่นก็คือ สองคูณเก้า ทด เก้า ไว้ เก้า เกิดจาก สามคูณสาม จะได้แล้วนะคะ สิบแปด เท่ากับ สองคูณสามคูณสาม ค่ะ ต่อไปแยกตัวประกอบของ สามสิบ เท่ากับ สอง คูณอะไรได้ สามสิบ นั่นก็คือ สอง คูณด้วย สิบห้า ค่ะ สิบห้า ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราทดไว้นะคะ สิบห้า เกิดจาก สาม คูณด้วย ห้า ค่ะ แยกตัวประกอบของ สามสิบ ได้เท่ากับ สองคูณสามคูณห้า ต่อไปมาแยกตัวประกอบของ สามสิบหก นะคะ สอง คูณอะไรได้ สามสิบหก ครึ่งของ สามสิบหก ก็คือ สิบแปด สิบแปด ทดไว้เพราะไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ สิบแปด เกิดจาก สอง คูณอะไร สอง คูณเก้า นั่นเองค่ะ เก้า ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราก็ทดเอาไว้ เก้า เกิดจาก สาม คูณสาม นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะทุกจำนวนแล้ว ดังนั้น สามสิบหก เท่ากับ สอง คูณสอง คูณสาม และก็คูณสาม ต่อไปมาดูจำนวนที่ซ้ำกันค่ะ เริ่มจำนวนแรกก็คือ สอง ใส่สีแดงไว้นะคะ จำนวนต่อไปนะคะก็คือ สาม คุณครูใส่สีฟ้าไว้นะคะ ซ้ำกันทั้ง สาม จำนวนเลยนะคะ จำนวนต่อไปมาดูมีอะไรซ้ำกันอีกนะคะ นั่นก็คือ สาม ของ สิบแปด กับ สามสิบหก ถึงแม้ไม่ซ้ำกับ สามสิบ แต่เราก็ต้องนำมาคิดด้วยนะคะสำหรับการหาครนแต่ถ้าหาหรมตรงนี้เราตัดไปเลยนะคะ ซ้ำกันแค่ สอง จำนวนก็นำมาระบายสีเหลืองไว้นะคะ ตอนนี้มีอะไรซ้ำอีก ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ของ สามสิบ ก็จะมีเลข ห้า ของ สามสิบหก ก็จะมีเลข สอง นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำชุดคูณที่ซ้ำกันมาแค่ หนึ่ง จำนวนนะคะ นั่นก็คือ สอง เอามาตัวเดียวนะคะ สอง มี สาม จำนวน สีแดงมาแล้ว สีฟ้าเลข สาม ก็เอามาแค่จำนวนเดียวนะคะ สีเหลืองมี สอง จำนวนก็เอามาแค่จำนวนเดียว เหลือสีดำ สอง กับ ห้า ก็เอามาทั้งหมดนะคะ จะได้ว่า ครนของ สิบแปด สามสิบ และ สามสิบหก ก็คือ สอง คูณด้วย สาม คูณสาม คูณสอง และก็คูณ ห้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ ตัวอย่างการหาครนของ สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบ โดยวิธีการแยกตัวประกอบค่ะ ขั้นที่หนึ่ง แยกตัวประกอบของจำนวนทุกจำนวนที่โจทย์กำหนดนะคะ เริ่มจาก สิบห้า ค่ะ สิบห้า เท่ากับ สาม คูณด้วย ห้า ต่อไปแยกตัวประกอบของ สามสิบ สามสิบ เท่ากับ สาม คูณอะไรได้ สามสิบ ถ้าไม่ใช่จำนวนเฉพาะให้ทดไว้นะคะ ในที่นี้ สาม คูณด้วย สิบ สิบ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะทดไว้อย่างนี้นะคะ แยก สิบ ต่อค่ะ สิบ เกิดจาก สอง คูณด้วย ห้า นะคะ แยกตัวประกอบของ สามสิบ เสร็จแล้วมาดูของ สี่สิบ ค่ะ สี่สิบ เท่ากับ สอง คูณด้วยอะไรนะคะ นั่นก็คือ สอง คูณด้วย ยี่สิบ ได้ สี่สิบ ยี่สิบ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะทดไว้นะคะสองคูณอะไรได้ ยี่สิบ ต่อนะคะ นั่นก็คือ สอง คูณด้วย สิบ ค่ะ สิบ ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะอีกแล้ว เราก็ทดเอาไว้อย่างนี้นะคะ แยก สิบ ออกมาเป็น สอง คูณด้วย ห้า ค่ะ ตอนนี้เราแยกตัวประกอบของจำนวนที่โจทย์กำหนดให้มาครบทุกจำนวนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป ก็คือการพิจารณาจำนวนที่ซ้ำกันระหว่างการแยกตัวประกอบของ สิบห้า สามสิบ และ สี่สิบ นะคะจำนวนแรกที่ซ้ำกัน ตอนนี้คุณครูใส่สีแดงไว้นะคะ ก็คือเลขสาม ซ้ำกันสองจำนวนนะคะ ซ้ำกันสองจำนวนก็ถือว่าซ้ำนะคะ มาดูจำนวนต่อไปที่ซ้ำกัน คุณครูใส่สีฟ้านะคะ นั่นก็คือเลขห้า ซ้ำกันทั้งสามจำนวนเลยนะคะ มาดูมีอะไรซ้ำกันอีก นั่นก็คือเลขสอง ตอนนี้ครูใส่สีเขียวไว้นะคะ การซ้ำต้องซ้ำระหว่างจำนวนที่นำมาแยกตัวประกอบนะคะ ไม่ซ้ำในชุดการแยกตัวประกอบชุดเดียวกัน เหลือสองคูณสองที่เป็นสีดำ อันนี้ถือว่าไม่ซ้ำนะคะ เพราะเป็นการแยกตัวประกอบของ สี่สิบ นะคะ มาดูต่อว่าเราจำจำนวนใดมาคูณบ้างนะคะ ก็เลือกชุดที่ซ้ำกันมาแค่จำนวนเดียวนะคะ เริ่มจากสีแดงค่ะ ก็คือเลขสาม เอามาหนึ่งจำนวนนะคะ สีฟ้าก็เอามาหนึ่งจำนวน ก็คือเลขห้า สีเขียวที่เป็นเลขสอง เอามาแค่หนึ่งจำนวน เหลือสีดำ เอามาทั้งสองจำนวนเลยนะคะ สีดำถึงแม้ว่าเป็นเลขสองทั้งสองตัวแต่ถือว่าไม่ใช่เลขซ้ำนะคะ ดังนั้นเอามาทั้งสองจำนวนเลยมาคูณกัน สามคูณห้าคูณสองคูณสอง และคูณสอง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ นี่คือวิธีการหาครน.โดยการแยกตัวประกอบค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการหาครน.หรือวิธีการแยกตัวประกอบมาตรวจสอบความเข้าใจของเราว่านักเรียนเข้าใจถูกต้องหรือไม่นะคะ จากโจทย์ การหาครน.ของจำนวนต่อไปนี้ถูกต้องหรือไม่ สี่สิบ เท่ากับสองคูณสองคูณสองคูณห้า เก้าสิบ เท่ากับสองคูณสามคูณสามคูณห้า และ หนึ่งร้อยห้า เท่ากับสามคูณห้าคูณเจ็ด และการสรุปครน.ของ สี่สิบ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยห้า ก็คือ ห้าคูณสองคูณสามคูณสองคูณสามคูณเจ็ด เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถูกต้องหรือไม่ ให้เวลาในการคิด สิบ วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือผิดนะคะ เนื่องจากว่าอะไรมาดูกันนะคะ มาดูจำนวนที่ซ้ำกัน เริ่มจากสองนะคะ ซ้ำกันอยู่สองจำนวน ห้า ซ้ำกันอยู่สามจำนวน สาม ซ้ำกันอยู่สองจำนวน จำนวนที่ซ้ำกันเราเอามาแค่จำนวนเดียวเท่านั้น จำนวนที่ไม่ซ้ำเอามาทั้งหมดนะคะ จากโจทย์จะเห็นได้ว่าเลขสองซ้ำอยู่หนึ่งครั้ง ดังนั้นเอามาหนึ่งจำนวนที่ไม่ซ้ำอีกสอง ดังนั้นจะต้องใช้สองทั้งหมดสามครั้งด้วยกัน แต่ในโจทย์กำหนดสองมาแค่สองครั้งนะคะ มาดูเลขสามค่ะ สามมีซ้ำหนึ่งกับไม่ซ้ำหนึ่ง ดังนั้นสามมีอยู่สองจำนวนนะคะ เลขเจ็ดไม่ซ้ำเอามาจำนวนเดียว เลขห้าซ้ำกันเอามาจำนวนเดียว และก็เลขสามนะคะ เลขสอง สามจำนวน อ่ะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ข้อนี้ผิดเนื่องจากว่ายังขาดสองอีกหนึ่งจำนวนค่ะ เราจะแก้โดยการเพิ่มสองไปหนึ่งจำนวน ดังนั้นครนที่ได้ก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่เรียนเรื่องการหาครนโดยการแยกตัวประกอบไปแล้ว นักเรียนพอจะเข้าใจในวิธีการคิดได้ไหมคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจ ย้อนถอยหลังกลับไปเรียนซ้ำใหม่ได้นะคะ สรุปอีกครั้งนะคะ การหาครนโดยวิธีการแยกตัวประกอบ นอกจากนำจำนวนที่ซ้ำกันทุกจำนวน และซ้ำกันบางจำนวนมาคูณแล้วจำนวนที่ไม่ซ้ำก็นำมาคูณกันด้วยทุกจำนวนเลยค่ะ